ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการบันทึกเสียงในสยามนะครับวันนี้จะมาขอพูดในเรื่องของกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งหรือว่า Brown Blank Wax Cylinder ซึ่งเป็นกระบอกเสียงชนิดแรกที่เอดิสันได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทำการบันทึกเสียงสำเร็จในลักษณะของการบันทึกเสียงแล้วก็เล่นกับเชิงพาณิชย์นะครับสิ่งแรกเลยต้องเข้าใจก่อนครับลักษณะของกล่องแล้วก็รูปแบบกล่องนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือ Brown Blank Wax Cylinder นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้าห่ม blanket นะครับเป็นลักษณะของตัวนี้ครับอันนี้คือยังไม่ได้ใช้เลยนี่คือมิ้นเลยนะครับหายากมากกระบอกเปล่าลักษณะนี้ที่ยังไม่ได้ใช้เลยอายุ100 กว่าปีก็จะเป็นฝ้ายครับใยฝ้ายหุ้มไว้ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นกระบอกเปล่าที่ยังไม่ได้ใช้เลยมี2กระบอกลักษณะจะเหมือนกันเขาจะหุ้มไว้สวยมากเนี่ยครับแน่นปักเลยและตรงนี้ก็เป็นขุยฝ้ายเป็นใยฝ้ายนะครับแน่นปักเลยอันนี้คือ ยังไม่เคยใช้เลยนะครับอันนี้ยังไม่เคยใช้เลย ลักษณะของใยฝ้ายก็เป็นแบบนี้ครับ ผมจะให้ดู เป็นแบบนี้ นะครับนุ่มๆนุ่มมากเลยนะครับเพื่อประคองตัวกระบอกเสียงไว้ ส่วนกระบอกเสียงข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะให้ดูเป็นตัวเอาตัวนี้ก็แล้วกัน นี่แบบนี้เลย กระบอกเสียงไขขี้ผึ้งเปล่า Brown Blank Wax แบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลายท่านก็ถ้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเราจะใส่ตรง mandrel นะครับอย่างไรถึงจะถูกต้องลักษณะของ mandrel มันเป็นแบบนี้ครับ ผมจะจำลองมาให้ดูจากตรงนี้เลยนะแกนนะครับเป็นแบบนี้นะ ขึ้นไปเป็นแบบนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตรงทางเข้ากับตรงสุดของตัว mandrel เนี่ยมันจะไม่เท่ากันตรงนี้มันจะกว้างกว่าตรงนี้เพื่อที่จะให้กระบอกนี้เข้าไปฟิตหรือให้มันพอดีเลยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับเราเนี่ยจะต้องใส่กระบอกให้ถูกต้องนะครับ อย่างนี้ แต่ถ้าใส่ผิดอย่างนี้มันจะไม่เข้าเนื่องจากว่าในนี้มันจะมีร่องสลักอยู่ นะครับตัวนี้มันจะมีร่องสลักอยู่แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจก็คือร่องสลักนั้นมันจะสอดรับกับตัวแมนเดรตัวนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับถ้า เราใส่กระบอกเสียงถูกทางมันจะลงเลย นี่ครับ ลักษณะกระบอกเสียงลงเลยนะครับอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราใส่กระบอกเสียงผิดทางสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยังไงก็ไม่ลงครับ ยัดไปก็แตกเลย นะครับถ้าสมมติว่าถูกทางคือ ลงเลยนะครับและวิธีการจับกระบอกเสียง เราจะต้องใช้2นิ้วสอดเข้าไปแล้วกางออกเพื่อรับตัวกระบอกเสียงไม่ใช่จับแบบนี้นะครับจับแบบนี้ไม่ได้แต่วันนี้ผมใส่ถุงมือเพื่อไม่ให้เกิดราคือความชื้นจากเหงื่อเราเนี่ยจะทำให้ตัวไขขี้ผึ้งเนี่ยเป็นราเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใส่ตัวถุงมือนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบกระบอกเสียงเราจะสอดเข้าไปแล้วกางนิ้วอย่างนี้ครับ กางนิ้วออก ไม่มีวันหล่นนะครับไม่มีวันหล่น นะครับ2นิ้วกางออก อย่างนี้คือวิธีการจับกระบอกเสียงคราวนี้สิ่งที่จะอธิบายเพิ่มเติมถัดไปก็คือว่า ในกระบอกเสียงเนี่ยนะครับด้วยความกว้างความยาวแบบนี้1กระบอกเราจะเล่นด้วยความเร็วที่160 RPM ครับนั่นก็คือความเร็วรอบจากจุดแรกจนถึงสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่160 รอบต่อนาทีฟังดีๆนะครับ round per minute ครับ160 round per minute ก็คือ160 รอบต่อนาทีถ้าเปรียบเทียบกับแผ่นเสียงคลั่งนะครับก็คือ ที่เราเล่นกับหีบเสียงทั่วไปที่เราไขลานแล้วก็ยกกระโหลกหรือ reproducer มาวางเนี่ยตรงนั้นมันจะอยู่ที่78ซึ่งหลายคนก็จะมักพูดจนคนจะคุ้นหูแหละว่า แผ่นเสียง78แผ่นเสียง78แผ่นเสียงข้าง78มันมาจากคำว่า78 RPM หรือ78รอบต่อนาทีแต่ตัวนี้ กระบอกเสียงจะต้องเล่นที่160รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ สามารถบันทึกได้ที่2นาทีเต็มที่ตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปในแมนเดลนี้แล้วก็ปิดและกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งแบบนี้แหละครับแบบที่ เขาเรียกว่า Edison blank แบบนี้แหละนะครับ blank เลยเนี่ย เป็นแบบเดียวที่ลบได้นะครับเป็นแบบเดียวที่ลบได้โดยใช้ wax shaver ตัวนี้คือ wax shaver นะครับวิธีการก็คือ เราก็จะ ดูดีๆนะครับตัวนี้คือตัวหมุน เราจะใส่กระบอกแบบนี้เข้าไปนะครับกระบอกเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวกระบอกที่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับเราจะใส่กระบอกเข้าไป อย่างนี้นะครับ ดูดีๆนะครับเราใส่ผิดไม่ได้นะถ้าเรามันก็เหมือนกับแมนเดลอ่ะมันใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย ใส่ไม่ได้นะครับเราต้องใส่ด้านนี้นะ เหมือนแมนเดลนะครับลักษณะทรงแบบเดียวกันเลย เห็นไหมครับ ลักษณะทรงแบบเดียวกัน เราใส่เข้าไป นะครับ กดให้สุดและสิ่งถัดมาผมเลื่อนนิดนึง เราก็จะหมุนตัวนี้ครับ นะครับเราจะหมุนตัวนี้ นะครับเราจะหมุนตัวนี้พร้อมกับเราจะกดตัวนี้ลงไปเพื่อให้สัมผัสกับแว็กเพื่อที่จะลบไขขี้ผึ้งผิวที่เราบันทึกไปแล้วนะครับถ้าเป็นตัวมิ้นหรือตัวเปล่าเราก็ไม่ต้องทำนะครับเอามาก็สามารถที่จะใช้กับตัวนี้ได้เลยโดยการที่เราก็จะเปลี่ยนกะโหลกครับคือเป็นกะโหลกตัวนี้ ผมให้ดูนะครับ นี่ครับเราเรียกว่า กะโหลก recorder นะครับตัวนี้ recorder หรือว่ากะโหลกสำหรับบันทึกเสียง นี่ครับ เป็นแบบนี้ เราก็จะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้มันเป็น reproducer มันจะต้องเปลี่ยนมาเป็น recorder นะครับแต่ประเด็นตอนนี้อยู่ที่วิธีการลบแว็กครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำให้ดูตรงนี้ก่อนอีกมือหนึ่งเราก็จะกดนะครับ กดไป ไขขี้ผึ้งก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำหน้าที่ลบไปเรื่อยๆเห็นขุยขี้ผึ้งที่ออกมาไหมครับตัวนี้ ลบไปเรื่อยๆนะครับ มันจะลบไปเรื่อยๆจนกระทั่ง รอบเนี่ยเป็น กระบอกเสียงเปล่า คือลบร่องหรือกรูฟไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับลักษณะคือตัวขุยเนี่ย นะครับเนี่ยเต็มเลย นะครับอันเนี้ย นี่คือ กระบวนการในการลบร่องเสียงนะครับลบร่องเสียงออกไปนะครับคราวนี้มันก็จะกลายเป็นร่องเสียงที่เป็นผิวเรียบผิวเรียบไม่มีร่องเหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมันก็ต้องเร็วกว่านี้ครับ ค่อยลบไปเรื่อยๆ นะครับลบไปเรื่อยๆ คราวนี้หลังจากนั้น เดี๋ยวผมจะนำกระบอกนี้ที่ลบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นขุยขี้ผึ้งเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยปลิวออกมาเนี่ย ใส่ในเครื่องเล่น ตัว standard ของเอดิสันแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัว บันทึกเสียงเพื่อจะดูว่าเราจะบันทึกเสียงแบบไหนนะครับ ครับและนี่คือกระบอกเสียงที่ผ่านการเชฟหรือว่าลบร่องเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำกระบอกเสียงนี้บันทึกเสียงให้ท่านได้ดูนะครับก่อนอื่นนั้นกระบวนการก็อย่างที่เคยผ่านไปแล้วอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วก็คือว่าเราจะต้องเปลี่ยนจากหัว กะโหลกเล่นกลับหรือว่า reproducer ออกก่อนนะครับ หมุนตัวฮอร์นนี้ออก นะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ reproducer หรือกะโหลกเล่นกลับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้เปลี่ยนออกครับ แล้วนำหัว recorder ใส่ให้ตรงสลัก ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ ล็อก หลังจากนั้นผมจะไขลานก่อนนะครับ นะ โอเคนะครับคราวนี้จะทำการใส่กระบอกเพื่อที่จะบันทึกเสียง ลองดูนะ นี่ครับ เรียบร้อย คราวนี้เมื่อกี้ผมเช็ดตรงปลายๆไว้เดี๋ยวผมจะลองจากตรงนี้ดู ตรงแค่มุมนี้นะครับตรงปลายนี้ ผมจะใช้ทูบ เหมือนกันในสมัยก่อนแล้วก็ ทูบเนี่ยในตอนเง็กชวนเคยเขียนไว้ตอนที่ไปดูงานบวชนะครับที่มณฑลฉะเชิงเทราพ.ศ. 2437 แบบเดียวกันเลยเนื่องจากว่าตอนนั้นมี พวกคนขี้เมานะครับเข้ามารบกวนการบันทึกเสียงนะครับก็เลยต้องใช้ทูบแบบนี้นะครับผมจะใช้แบบเดียวกันเลย อย่างนี้นะครับ ปลดเบรก คอยดูนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการบันทึกเสียงในสยาม หยุด เปลี่ยนครับ นี่คือไขขี้ผึ้ง ตัวนี้ไขขี้ผึ้งเต็มเลยนะครับ เอาแบบเล่นกลับใส่แทน คราวนี้เราก็จะเอาทอน ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป เอาละครับ จดเข็ม ผมจะเอาไมโครโฟนเข้าไปใกล้ๆจะได้ฟังเสียงชัดขึ้นนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการบันทึกเสียงในสยาม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการบันทึกเสียงในสยาม